ขึ้นต้นด้วยหมาลงท้ายด้วยแมว หมาพี่กายสีขาว
ขาวฮุก
ฮุกมาทำอะไรเนี่ย
เนี่ยไม่เห็นน่ารักเลย
เลยภาคอะไร
อะไรนะ
นะจ๊ะ
จ้าดีดาจ้าจ้าดีดาจ้า
จ๋าจ้า
จ๋าจ๋า
จ๋าจ๋า
จ๋าเธออยู่ไหนมาเนี่ย
เนี่ยอะไร
เนี่ยครูบอล
บอลเล่
เล่เหลี่ยม ดีๆนะพี่ของ่ายๆหน่อย
เหลี่ยมจัด
จัดของ
ของฉัน
ฉันเพน
เพนเพียง
เที่ยงแล้วหิวข้าว
ข้าวแมว
กว่าจะจบไม่จบสักที